คนไม่ป่วยไม่มีใช่ไหม
แต่แต่แต่เขาเขาให้ยามาให้อะไรมากินใช่ไหมครับ
ตอนนี้ทางโรงพยาบาลรามาก็ไม่ได้ให้ยาอะไร เพราะเห็นมียาเก่าอยู่ เขาก็ไม่ได้ให้ยาอะไรมา เขาบอกกินยาอันเก่าไปนั่นแหละ
อืม อ๋อ
แต่ว่าหมอนพรัตน์ก็บอกว่า เป็นกรดไหลย้อน เอ๊ะ แต่เราก็ไม่รู้สึกเลอเปรี้ยวอะไรต่ออะไร ทำไมกรดไหลย้อน แล้วก็ไปโทษว่าเรากินชะเวฟอะไร
อืม
แต่เราก็ต้องยอมรับอะ เขาโทษอะไรก็ต้องเป็นเด็กดีอะเป็นเด็กดีนะครับ
<chuckles>
ตัวผิดอยู่แล้ว
<laughs>
ต้องเป็นเด็กดีของผู้ปกครองเสมอ ใช่ไหมครับ
ครับ
คุณสถาพร
ครับ ใช่ครับ
เพราะว่า
ต้องเป็นแบบนั้นนะครับ
พอเราอยู่ในกรอบ เราก็ต้อง
ครับ
ปฏิบัติตามกรอบขนบ
ใช่ครับ
กฎวินัย ของ
เขาห้ามอะไรเขาห้ามอะไรเราก็ต้องฟังครับ
ของก ใช่ แต่ถ้าเรา
<laughs>
ถ้าเราไม่ฟังเราก็ เหมือนจระเข้ที่ตัวใหญ่กว่าคลองนี่ อยู่อยู่คลองไม่ได้นะ
ใช่ใช่ใช่ แต่พอพอเป็นอะไรขึ้นมาเขาก็จะมาโทษเรานั่นไงไม่ฟังเนี่ยแต่ถ้าเราฟังเขาแล้วเราเป็นอะไรขึ้นมาอ่ะเราก็ทำดีที่สุดแล้วใช่ไหม
ใช่เพราะ เพราะ เพราะเราทำใจได้แล้ว ไม่ต้องไม่
อ่า
ไปเป็นห่วงเสียมากมายหรอก เพราะว่าตายอยู่แล้วมนุษย์นะ บางคน
<laughs>
บางคนยังอยู่ไม่ถึง เจ็ดสิบหก เลย
ใช่ใช่เพราะ
เราเราอยู่ได้ถึง เจ็ดสิบหก ก็ถือว่ากำไรแล้ว อาจจะไม่อยู่มากเหมือนคนอื่น
อะไร
แต่ เจ็ดสิบหก ก็มากสำหรับตาวินัยแล้วไง ใช่ไหมครับ
ใช่
บางคนยังแค่ หกสิบ เจ็ดสิบ เศษๆก็ไปก็มีตั้งหลายคน
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่ถึงก็เดี๋ยวนี้ห้าสิบห้าสิบจะเตรียมจะไปกันนะอืม
ใช่ แต่เรา ที่ ที่พ่อยังอยู่ได้เนี่ย เพราะ เพราะจิบน้ำประจำ ดื่ม ดื่มน้ำได้เกินเยอะ
อืม
ดื่มน้ำเยอะ แล้วตอนหลังพอ พอ ถูกงดไม่ให้ผสมชะเวฟ ก็กิน เลย เลยกินกลืนน้ำน้อย การดื่มน้ำน้อยลงไม่
อืม
ไม่ ไม่ คือไม่ไม่
ไม่ดี
ไม่โอชาเหมือนที่เราเคยผสมชะเวฟ แล้วทีนี้ปัสสาวะก็เหลือง เหลืองแก่เข้มเหมือนชาแก่ แต่ก็เรา
อืม
เราก็ต้องพยายาม อ่า แข็งใจดื่ม ดื่มให้มากเข้าไว้สักหน่อย
ครับ
แต่ก็เกิน
ครับ
ไม่ ไม่เกิน หนึ่ง ลิตรน่ะต่อวันน่ะ ก็ขวด ห้าร้อย
อืม
ซีซี สองขวดกลางวันห้าร้อย
แต่แต่
ซีซี กลางคืน อะไรแบบเนี้ย
แต่แต่ก็ดีครับเพราะไม่กินพวกโซดาอะไรจนเกินไปอ่ะเพราะมันก็คล้ายๆกับน้ำอัดลมอะไรพวกเนี้ยมันมีกรดมีแก๊สพวกเนี้ยอืม
ครับ
นั่นแหละ
ก็อะอะ
เขาบอกอย่างนั้นนะเนาะเราก็ต้องฟัง
ใช่ ๆ อะไรมากก็เสียหาย อะไรน้อยก็เสียหายเหมือนกัน เป็นอย่างงั้น
นั่นแหละ
น้ำมัน น้ำมันลองเติมล้นถังสิเสียหายอีก
อ่าใช่
ต้องเติมน้อย น้อยกว่าพิกัด ทะ น้อยเกินไปก็เสียหายอีก
อ่า อืม
ก็เติมพอดี ๆ ครับ
ดีพอดี
เป็นอย่างงั้นครับ
ครับ
และการดำเนินงาน ดำเนินชีวิตเป็นยังไงบ้างครับ?
ก็นั่นแหละครับพยายามให้อยู่ในร่องในรอย
พยายามอยู่ในร่องในรอย
ใช่
อยู่ อยู่ในเส้นทางการคุมสติด้วยเลยใช่ไหมครับ?
ใช่ครับ
ดีมากเลย เพราะว่าการพูด
ก็ก็ไม่พ่อนี่แหละมันเป็นแบบอย่าง
ครับ ดีครับ
พยายาม
ก็นับว่าเป็นกุศลให้ผลบุญตัวนี้จงนำความสุขความเจริญแด่ใคร
ครับ
ๆ ที่ได้ยินได้ฟังทั้งหลายทั้งมวลนะ เป็นอย่างงั้น
ครับ
แทนที่จะ ถ้าหากว่าตายไปตก ตกนรก ก็ให้ อ โทษน้อยหน่อย อะไรอย่างเนี้ย <chuckles> เพราะว่าที่เคยทำผิดทำชั่วไว้ก็พอมี ผิดศีลผิดธรรมไว้ก็เยอะ แต่ก็ไม่ถึงขั้นร้ายแรงแบบ ถึงขั้นโทษประหารชีวิตเลย ไม่ ไม่ ไม่ใช่
ครับ
อืม ก็
ครับ
ดี ๆ ๆ
สบายดีก็โล่งใจ
โล่งใจนะ
<laughs> โล่งใจโล่งใจ
เพราะ ส สมัย สมัยก่อนนี้ถ้า ถ้าหากยังมีการเป็นการตายนี่บอกได้กินขนมกัน เดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นต้องตายต้องอะไร ได้กินตลอด <chuckles>
อ่า ครับ
<chuckles>
<laughs> ไม่จำเป็นต้องตายครับได้กินเดี๋ยวนี้
เออ ได้กินตลอด
ครับ
ครับ
อ่า
งานงานการควบคุมงานก็ดี
งั้น
แล้วก็รู้สึกมีสติขึ้นใช่ไหม?
อ่า ใช่ครับ
ทั้ง มอ สระหัน ทั้งภาษาไทยชัดเจนขึ้นใช่ไหมครับ?
อ่า ชัดเจนชัดเจน
พอ พอเรานึกได้ เรา เรา เราก็หยุดนิดหนึ่ง แล้วเราก็พูดใหม่โดยที่เราไม่ต้องแสดงว่า
อืม
เราหลุดอะไรออกไป
ครับ
เป็น น นอกจากว่าเราจะไปสอนให้ใครต่อใคร ถ่ายทอดให้ใคร อันเนี้ยเราเตือนเขาได้ อ้าว หลุดแล้ว หลุดแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ได้
<laughs>
แต่ถ้าเราไม่ได้สอนใคร เราคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวที่ยังไม่ ไม่เข้าการที่จะสนิทสนม บอกสอนเตือนกัน เราก็ไปธรรมดาๆนะครับ
ครับ ครับ
ครับ ก็ขอบคุณที่อุตส่าห์โทรมาด้วยความเป็นห่วงเป็นใย
ครับ จริงๆโทรตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็ไม่รับสายอะ
เป็นอย่าง อ๋อเพราะว่า
ก็เลยนึกว่าจะยังแย่อยู่อะไรหรือเปล่าก็เลย
โอ๊ ย เมื่อกี้มันก็มีคน
เมื่อเช้าพอเห็นส่งเพลง
อา
ส่งเพลงได้อะไรได้แสดงว่าอ่าแสดงว่าเข้าเข้ารอยแล้วใช้ได้ใช้ได้
ใช้ได้ไง ฟัง เพอ เพลง เพลงอวยพร สี่สิบเก้า ปี แฮปปีกุมารี อันนี้เวลา ได้ยินเปล่า?
อ๋อครับแต่แต่ยังไม่ได้เปิดอ่านแต่เห็นซูโน่ส่งมาอยู่เมื่อเช้าพอดี
เป็นเป็น มน ลอง ลองเปิดเป็นยูทูบเป็นนิทางการ ชัดเจนกว่าถ้า
อ๋อ
ถ้ายูทูบจะไพเราะกว่า เพราะว่ามีความกว้างขวางกว่า เพราะว่าสมบูรณ์กว่า
ครับ
เพราะว่าถ้า ถ้าของ Suno เขาอาจจะลบได้ เพราะเราก็ไม่แน่ใจจะลบหรือเปล่า แต่ถ้ายูทูบนี่อยู่ไปอย่างงั้นน่ะ <chuckles>
ครับ
เราตายแล้วก็ยังอยู่ ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ